เสื้อที่เหมือนกันสามคน เขาจะใส่เสื้อทีมมาเล่นทุกวัน
ปีกได้บอลปีกได้บอลโอ้โหเลี้ยงหลอกตัวเอง
น็อกครับ
ล็อกเซอร์
น็อกครับไม่ใช่น็อกโอ
ก่อนเล่นดู
เดี๋ยววันนี้มันกลับไปร้องอู้ยกูเมื่อยไปหมดเลยเปรี้ยวเลยมาก
เปรี้ยวเหม็นเปรี้ยวแต่วันนี้เยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยลงพึ่งแล้วพึ่ง
ว่าแล้วขึ้นลูกนั้นไม่น่าจะเหลือ
บอกแล้วเมื่อกี้เพิ่งบอกอยู่ว่าเองกลับไปร้องแน่เลยวันนี้เล่นเยอะ
ตักไปเลยตักยังไม่เล่นไง
อันนี้ไม่ไหวอะครับ
แพ้เหรอ
ตะกี้งอนจุดสามแต้มไม่ได้เขาไม่นับให้
โอ้โห ดับเบอร์33ที่เก่งที่สุดในสวนรถไฟไปด้วยเพราะไม่มีใครใส่เบอร์นี้
เบอร์33นี่เก่งที่สุด อ๋อคือไม่มีใครใส่เบอร์นี้ใช่ไหม
เพราะไม่มีใครใส่เบอร์นี้แล้วมันโบราณเหลือเกินในเบอร์พิเพน
มีหน่วยลุงเทศหน่วยฝั่งนู้นนะ33
โอ้โหแย่งจากมือ
โอ้โห
โอ้นี่ดาวมา
สุดยอดตั๊ก
อ่ะตักมาแล่นแล้วเหรอ
เอา
แม่บอกว่ามาแล่นแล้วไง ทำพิธีรับมอบก่อนไหมเนี่ย แอนเดอร์ซินแจกสำหรับมวยโดนน็อก
ใจเย็นใจเย็นหายเหนื่อยก่อนค่อยพูดเล่นมุก
หน้าที่ปากผมอันดับหนึ่ง
ยอมพูดเลยใช่ไหม
skill ปากเต็มเลยใช่ไหม
ถ้าพักทีมชาติติดแล้วเนี่ย
ทีมชาติปาก
ผมออกไปเสร็จปุ๊บนี่เล่นดีเลยไง
ไม่ใช่หรอกมันไม่มีคนนอน
เรียบร้อย
ดีไหมตั๊กลงไปล้มบอลได้ถูกต้องคือเวลา น้ำผิดตัวแล้ว
ตักอย่ายิ้มอย่ายิ้มเพื่อนไม่กลัวตัก
พี่เขาไม่วิ่งเขาไม่จ่ายแล้วอ่ะ
อยากรู้จังของใคร
เขาเริ่มไม่จ่ายแล้วเขาเริ่ม
ไม่ใช่ใครนักร้องนะเว้ยหมายถึงว่าของใครไม่รู้
เริ่มเล่นไม่เข้ากับจังหวะแล้ว
เขาบอกทิ้งเลยข้อทีจะยิงแล้วอ่ะพี่ออกดีกว่านะเหนื่อยเปล่า ไม่รู้ผมใคร
หมอไว้หรือเปล่า
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
น้ำใครครับกินบ้างนะ
มันจะไม่กินเหลือแล้วอย่างนี้เกมนี้ 21แต้ม
กินไปแล้วเป็นเกย์นะ ไม่เป็นละ
ทำไมเราไม่แจกผ้าปิดจมูกที่สนามบาส
ผมว่าคงหัวใจวายอะที่แต่ละคนนะถ้าเกิดใส่ผ้าปิด วิ่งธรรมดาก็แทบจะแบบ
โอ้โหแม่งอ้อมไปได้เว้ย
พูดมากเลยพูดแต่มั่งแต่ก่อน
ผม
ขาวเนี่ย
ว่าพี่เสื้อเทาต้องเป็นแบบนักฟุตซอลมาก่อนแน่เลย
เอ้ยมันเกือบติดทีมชาติน่ะโค้ชทีมชาติบอกถ้าดีอย่างได้เสื้อฟรี
ไปปิ้งกับเกี๊ยวหมา หมาที่บ้านนะเว้ย
นั่นน่ะดีเล่นช้าเราเพิ่งพูดอยู่หยกๆว่าดูเสื้อนะกลับไปลองล้อโอยแน่เลยเอาพาเดินออก
แล้วพอเรากลับไปมันจะกระเด้า หวัน ไม่ลองได้ไงพี่ ไม่ลองได้ไงพี่ได้
100 กว่าโลอ่ะ แล้วกว่าแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
เลยอุ้ยเซนเตอร์ทีมผม
ร้อยมาก
ปุ่มปุย
เอา หยาบคายนะเนี่ย ฮะ พี่โปยอมเหรอ
<laughs> โอ้วานผ้า
พี่ครับผมขอลุงหน่อย
ทำไม
ขอลูกนะเอาลูกนี้ไหม
บอก
เอาลูกนี้ไหม
นาทีละบาท
พี่ออกมาไหมอ่ะ ถ้าผมอยู่อีกนิดเดียวพี่รับรอง
เขาชนะ
ตะคริวด้วยอ้วกด้วย คอมโบเลย
ไม่ไหวแล้วยิง4 แต้มอย่างเดียวแล้วเห็น
หนักที่แต่บางที่
เดี๋ยวนางแบบเขาจะมารับพี่หลังบ้าน แต่มีนาง
เออกูคิดไม่ออก
เป็นแชมป์เพราะว่าปล่อยแรงเฉื่อย
ยิงสักทีเถอะ
พละกำลัง พละกำลังเยอะจริง
ไอเวอร์ฟาวแท็ก
เอาเลยพี่
<laughs> บอกอะไร
มาเลย
นี่มันเบื่อตั้งแต่เกมแรกแล้วพี่
พี่กด หนุกไหมพี่
ฮะ
หนุกไหม
ผมเนี่ย เนื้อที่ยังไม่แห้งเลยตาแห้ง เดี๋ยวพี่โกดก็มาเร็วๆเนี่ยนี่มาอะไรตอนนี้เนี่ย ก็ต้องรอทีมแรก
โอ้ย
โอ้ยโคตรปวดเลยอ่ะ
ใจเย็นหยุดพูดแป๊บนึงให้หายเหนื่อยก่อน
ปวดตรงไหน ข้อเท้าอ่ะตรงนี้เลยทั้งแนวเลย
ตั้งหน้าขาป่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
มันสะท้านอ่ะ
นี่แหละ มันไม่ดีเองยื่นไม่ดีอะครับ
สวยก้าวลูกนี้สวย
มันเยอะเกินไงแล้ว
ไม่เป็นอยู่ช่วงนึงมันแบบยื่นไม่ดีมันเป็นผังผืดครับตรงนั้นนะ จริงมันเป็นผังผืด
ลดน้ำหนัก
เนี่ยโคตรเจ็บเลยพี่เวลากดนะเนี่ยตรงเนี้ย
เออเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เคยเป็นอยู่
เมื่อก่อน ที่เป็นเมื่อก่อน
ถ้าคนถ้าอ้วนๆน่ะจะเป็น
ก่อนนั้นหนัก
รู้สึกวันนั้นไม่ได้อ้วนนะ ตอนที่เป็น
นะพี่ส่วนมากคนอ้วนมันจะเป็นไงแล้วขาผมแม่งเล็กไงแต่ตัวแม่งอยู่ส่วนมากมันอยู่ที่ตรงเนี้ย
บอกเด็กเจียวก็ 7.5 กิโลแล้วนะเปรี้ยว หนักแบกน้ำหนักข้างขาเยอะ
มีตัดโทเว
ไข่มันใหญ่พี่ เยเค
ลูกไข่อะใหญ่จ้อนอันนิดนะ
นิดเดียว
เวลาฉี่ใช้แหนบจับ
เพื่อนเพื่อนเพิ่งส่งเมลมาให้อ่ะอันติสอ่ะ
อ้าว
เคยเห็นปะ
ไม่เคย
พี่รถนะพี่รถยนต์นะ
เดี๋ยวอันนิดเดียวเลย
กระเจียวเราก็นึกว่าอันติส
อ๋อ อันนั้นมันตัดแล้วพี่
โอ้น้องปอยนี่
เอาเหรอ
น้องปอยนี่ยาวเหมือนกันนะ
อะไรครับผม
ที่อยากรู้ต้องไปถามหมอที่ผ่าตัดมันนะ
มันยังไม่ได้ผ่าเว้ย
จริง
เออเห็นเขาบอกว่ามันยังไม่ได้ผ่าจริงๆอ่ะ
ระดับนี้ผมว่ามันไม่ผ่าไม่ได้แล้วพี่
โอ้ยน่าเกลียดว่ะถ้าเกิด อย่างมันแล้วแบบแก้ผ้าออกมาหามแข็งเป๊กเลย
ไม่เขาไว้ พีเดเตอร์ มันเป็น Predator ไอ้เหี้ยเนี่ย
แต่แพ้พี่อันนี้เมื่อกี้แล้ว ผมว่าเจอพี่เล่เร่งให้จ่ายบอลผมเสียจังหวะหมดเลยเล่นไม่ถูกรู้ก็ไม่ไปฮะ เล่นไม่ได้ตามสเต็ปตัวเองผมเล่นไม่ได้
ไปทำไม
พี่อูปากสิ้นแล้วอ่ะ
เบอร์
โอ้โห
ไอ้นักบาสเจ้าเล่ห์แอบยิง เฮ้ยโบชนะแล้วเว้ยลุกขึ้นปรบมือเป็นเกียรติ